ขอฝันใฝ่ ในฝัน อันเหลือเชื่อ ขอสู้ศึก ทุกเมื่อไม่หวั่นไหว ขอทนทุกข์ รุกรามหอมกายใจ ขอฝ่าฟัน พ้องภัยด้วยใจทนง
วันนี้เนี่ยที่เราได้เรียนเชิญพี่น้องของเพื่อนพสบของเรารวมทั้งพี่ๆสื่อมวลชน มาในงานแถลงข่าววันนี้เหตุผลเพราะว่าทางชมรมพสบทบโดยท่านประธานท่านปัจจุบันนะครับท่านมีโครงการเรามีโครงการที่ที่สำคัญมากหนึ่งโครงการ เราเลยใช้ชื่อว่าพสบทบ รวมใจพัฒนาชาตินะครับส่วนรายละเอียดของโครงการนี้จะเป็นอย่างไรแบบไหนเดี๋ยวเดี๋ยวเราคงได้รับฟังท่านประธานท่านรองประธาน ได้กรุณานำเสนอบนเวทีพี่พาคิดว่า เราอยากจะขับเคลื่อนชมรมอย่างไรภายใต้การนำธงของพี่พาครับพี่พา
ก็ต้องขอขอบคุณพี่น้องพสบทบส่วนกลางและทุกภาคนะคะที่ให้การสนับสนุนและมอบความไว้วางใจให้ดิฉันเป็นประธานชมรมพสบทบสำหรับการบริหารเนี่ยเราจะบริหารจากภาพใหญ่ลงสู่ภาพเล็กซึ่งกองทัพบกเนี่ยได้มีกิจกรรมบางอย่างที่ได้ทำสำทำลงไปแล้ว ทางชมรมเนี่ยเราก็จะสานต่อจากกองทัพบกซึ่งเราจะมีกิจกรรม ซี เอส อาร์ ร่วมกันเราจะนำธงไตรรงค์ส่งมอบให้แก่กองกำลังชายแดน จังหวัดอำเภอหมู่บ้านเพื่อที่จะส่งมอบให้ ทั่วประเทศผ่านแม่ทัพทั้งสี่ภาค ขึ้นสู่ยอดเสานะคะ จากการที่เราได้ศึกษามาแล้วเนี่ยเราคิดว่าเป็นโครงการที่สามารถรวมจิตใจของประชาชนในภูมิภาคตามขอบชายแดนให้เขาเกิดความรู้สึกรักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ของปวงชนชาวไทยผ่านผืนธงชาติของเราจากการที่ทำเนี่ยประมาณ สองพัน ผืนนะคะที่เราจะเอาไปมอบให้กับแนวเขตชายแดนแล้วก็กองกำลังป้องกันชายแดนทั่วทุกภูมิภาคของของประเทศค่ะ
ยังมั่นใจ
เชิญท่านรองประธานทุกท่านคณะกรรมการบริหารทุกท่านบนเวทีนะครับ
องอาจครัน
เรียนเชิญพลเอกธนณัฐครับทุกท่านครับครับครับ
กว่านี้แน่ เพราะ ไม่ ยอม หยุดยั้ง
ครับเรียนเชิญน้องปันปันสุธิตาบนเวทีครับเรียนเชิญครับ
สู้ไป ไฟประจัน ยอมอาสาน ก็เพราะปองเถิดพ้องไทย